พี่เกดคะ ถ้าเราสวดมนต์แบบไม่ออกเสียง เราจะได้บุญไหมคะ คำตอบคือได้ทุกครั้งที่เราสวดมนต์แน่นอนค่ะ มาตรงนี้ก่อนนะคะ เราอยากจะได้บุญนะคะ จากการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บุญคืออะไรก่อน เราอยากจะได้บุญจากการสวดมนต์ เราอยากจะได้บุญจากการทำทาน เราอยากจะได้บุญจากการโอนเงินไปร่วมบุญกับที่ต่างๆที่เราศรัทธาเลื่อมใสอะค่ะ ทุกอย่างเราได้บุญได้หมดเลย ดังนั้นเนี่ย บุญเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปล่งเสียงนะคะอ่ะมานึกภาพตามก่อนว่าอย่างตอนที่เราไปปล่อยปลาแล้วเราได้บุญเพราะอะไรคะ เราสบายใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ เราก็เลยมีบุญนะคะ เราไปทำทานนะคะ เรา ก็คือซื้อข้าวสมมุติให้ยามกินให้น้องหมานะคะ เรารู้สึกสบายใจตรงนั้นก็เลยเกิดบุญ เช่นเดียวกันเลยค่ะ การสวดมนต์จะออกเสียงหรือไม่ออกเสียง ถ้ามันสร้างขั้วอารมณ์ที่รู้สึกเบาเพลินสบายให้กับใจเราได้ อันนั้นล่ะค่ะ บุญเกิดขึ้นทันที ดังนั้นแล้วหลายๆคนนะคะ ที่ถ้าสมมติว่าสวดมนต์แบบเปล่งเสียงอะค่ะ แต่ว่าใจก็ไม่สบายเนี่ย บุญมันก็เกิดแสงบุญมันก็เกิดนะคะ แต่มันก็เข้าไม่เต็มที่ ดังนั้นหลักใหญ่ใจความของการจะเกิดบุญนะคะ ก็คือกระทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่ แล้วเกิดห้วงอารมณ์ที่เบาเพลินสบายสามอย่างนี้แหละค่ะ ที่สร้างขั้วอารมณ์ของแสงบุญให้เกิดขึ้นที่หัวใจของเราให้กับการกระทำของเรานะคะ ดังนั้นแล้วในวันนี้สมมุติเราจะผัดกับข้าวใช่ไหมคะ แล้วผัดด้วยความเพลิดเพลินสบายใจ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุญด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ทำใจของเราให้เพลินเบาสบายเข้าไว้ รับรองเลยว่าเกิดแสงบุญอย่างแน่นอน คราวนี้ในส่วนของการสวดไม่ออกเสียงอะค่ะ การสวดมนต์ในใจใช่ไหมคะ มันก็ใช้ได้ดีนะสำหรับหลายๆคนที่บางทีอยู่ในห้องประชุมแล้วแบบเขากำลังตีกันแบบหัวยุ่งหัวเหยิงเลยเนาะ เถียงกันไฟแลบอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกเราไม่อยากได้ยินเสียงตรงนั้น เราก็สามารถสวดมนต์ในใจ แล้วก็ทำให้เกิดแสงบุญห่อหุ้มตัวเราก็ได้หรือนะคะ ถ้าสมมติว่า เราอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะสวดออกเสียง หรือเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ในใจนะคะ การจะสวดมนต์ให้ได้บุญก็สวดแล้วจะต้องมีความเพลินเบาสบายเกิดขึ้นที่หัวใจค่ะ ออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็สามารถทำให้เกิดแสงบุญได้ จุดใหญ่ใจความของการสวดจักรพรรดิให้ได้บุญหรือเกิดบุญนะคะทำให้ใจของเราเพลินเบาสบายไว้เลยค่ะ ยังไงก็หวังว่าจะได้ไอเดียคำตอบเกี่ยวกับเรื่องแสงบุญการสร้างบุญนะคะ สวดออกเสียงสวดในใจได้หมดเลยค่ะ อย่าลืมสวดแล้วทำให้ใจของเรารู้สึกดีนะคะ มาบันทึกบุญเป็นเพื่อนกันค่ะ สาธุค่ะ